สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายเรื่องเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องของเตาอั้งโล่ตอนนี้นั้นเริ่มที่จะคาราคาซังแล้วนะครับในบ้านผมนี้ถามทำไมมันคาราคาซังมันปรับลดแก๊สไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามโดยตอนนี้โดนทัวร์ลงอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับภาครัฐนั้นถามกรณีอะไรเหรอกรณีว่าเตาอั้งโล่นี้เตาแก๊สนี้นะครับท่านผู้ชมอะไรมันเปลืองแก๊สน้อยกว่ากันมากกว่ากันอะไรประมาณนี้ก็ได้มีประชาชนบางกลุ่มนะครับที่อยู่ตามคอนโดนั้นเขาก็สงสัยเอ๊ะถ้าเกิดซื้อไปใช้ในคอนโดนี้จะโดนตะเพิดออกจากคอนโดอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามอีกทีส่วนตอนนี้พรรคเพื่อไทยครับท่านลั่นเนี่ยว่าพลังประชารัฐเป็นรองมาโดยตลอดไม่หวั่นตั้งมือปราบมารละอ่อนถ่วงซักฟอกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเสี่ยเฮงหรือว่าเสี่ยแฮงอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะออกมาดิ้นอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยสำหรับนายสุชาติชมกลิ่นเพราะไม่รู้ว่าจะกลิ่นมาดามหอมชื่นใจหรือเปล่านั้นไม่ได้มีบอกนะครับท่านผู้ชมโดยได้บอกว่าเป็นญัตติของฝ่ายค้านเนี่ยเป็นญัตติเถื่อนอะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมประธานรัฐสภาก็ได้บอกว่าไม่ได้เป็นญัตติเถื่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็งงอยู่เหมือนกันเว้ยเฮ้ยมีออกมาดิ้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีสำหรับนายคนนี้นั้นก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้ซัดกันเองแล้วนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ฟาดกับพลังประชารัฐยอมเสียมารยาททางการเมืองชะสุพัฒนพงษ์เนี่ยบริหารล้มเหลวครับท่านโดยประชาธิปัตย์ตอบกับพลังประชารัฐนั้นเนี่ยปกป้องผลประโยชน์ประชาชนหรือไม่อะไรประมาณนี้วอนขอฝ่ายค้านทบทวนเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีถูกซักฟอกแล้วก็โวข้อมูลเพียบครับท่านใช้น็อกรัฐมนตรีพลังงานกลางสภาได้แน่นะครับท่านผู้ชมก็มาจากนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีแต่ไม่ใช่ปรินานะครับท่านผู้ชมปรินาตอนนี้กำลังทำอะไรขายอะไรอยู่หรือไม่ไก่ยังมีให้ซื้ออีกหรือเปล่านั้นตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วหรือจะมีไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าฟาร์มโดนปิดไปโดยเขาสวนฟาร์มตอนนี้ก็ไม่ได้สนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆพรรคประชาธิปัตย์ครั้งก่อนนี้หลังจากเอาชนะได้ที่เขตอะไรของปรินานะครับท่านผู้ชมที่ราชบุรีนั้นก็ส่งผลสะเทือนเลือนลั่นหรือเปล่าสำหรับนางปรินานั้นก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ได้บอกว่าเนี่ยมีข้อมูลของนายสุพัฒนพงษ์ต่างๆนานาเพราะเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานด้านพลังงานกว่าสิบรอบสามารถแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของนายสุพัฒนพงษ์อะไรนี้ได้แล้วถามมันสุพัฒนพงษ์นี้มันคือใครมันคือรัฐมนตรีพลังงานนะครับท่านผู้ชมโดยก็ได้ออกมาบอกว่าสำหรับประชาธิปัตย์นี้โดยถ้าเกิดฝ่ายค้านไม่เอนั้นของประชาธิปัตย์นี้ก็จะทำการอภิปรายอะไรด้วยนะครับท่านผู้ชมอยากจะอภิปรายนายคนนี้ด้วยก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไร ขออภัยด้วยหากสลุดสลวนส่วนตอนนี้หลังจากที่เอ๋ปารีณาเอ่ยชื่อไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาแล้วครับท่านโดยออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาโวยนะเนี่ยทำไมสภามีสองมาตรฐานโดยเอ๋ปารีณามาแล้วจ้าโวยสภาสองมาตรฐานตั้งธนิการนั่งกรรมาธิการคู่ชีวิตแล้วก็จี้ให้ชวนหลีกภัยประธานรัฐสภารับผิดชอบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยืนยันว่าเนี่ยคำสั่งศาลฎีกาถึงเป็นถือเป็นบรรทัดฐานใหม่บังคับใช้โดยทั่วกันแล้วก็จี้ชวนหลีกภัยออกมารับผิดชอบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยคนที่ปรินาออกมาประท้วงอะไรนี้แต่ว่าไม่ใช่ประท้วงในสภานะครับท่านผู้ชมข้างนอกก็ไม่ใช่ด้วยสำหรับนางปรินานี้โดยธนิการอะไรที่เอพูดถึงนี้ก็อยู่ในระหว่างที่ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่สสเนื่องจากอยู่ระหว่างการไต่สวนกรณีเสียบัตรแทนกันแต่กลับได้เป็นมาธิการวิสามัญร่างพรบคู่ชีวิตอะไรนะเนี่ยโดยเอยืนยันว่าคำสั่งศาลฎีกาถือเป็นคำสั่งที่ออกมาเพื่อบังคับใช้โดยทั่วกันไม่ได้เจาะจงเฉพาะปรินาเอ่อก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมจึงขอเรียกร้องให้ชวนหลีกภัยเนี่ยออกมารับผิดชอบต่อเรื่องนี้เหตุใดจึงปล่อยให้เป็นกรรมาธิการได้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเลขาสภาครับท่านก็น่าจะเป็นหมออะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์นั้นบอกว่าย้อนนางปรินานะครับท่านผู้ชมระบุว่าศาลสั่งเฉพาะกรณีของปรินาไม่เกี่ยวกับสสคนอื่นเออเงียบไปนะไม่ใช่เงียบไปยังไม่มีไม่เกี่ยวกับสสคนอื่นแล้วก็ปรินาย้อนว่ามันได้ด้วยเหรอคะท่านเลขาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรียกร้องต่างๆนานานั้นเนี่ยสำหรับปรินาบอกให้พวกนักร้องต่างๆนี้เนี่ยให้ไปยื่นร้องเรียนเพื่อตรวจสอบประธานสภาที่อาจเข้าข่ายการกระทำผิดการเลือกตั้งไอ้ไม่ใช่ผิดปฏิบัติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านไปนึกถึงเรื่องเลือกตั้งมากเกินเหตุนะเนี่ยเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ส่วนประชาชนทั้งหลายตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างได้ซื้อเตาอั้งโล่มาหรือยังนะครับท่านผู้ชมวันนี้พัดก็ไม่มีถามเจ้าพัดมาทำอะไรบอกพัดให้มันเตาถ่านติดนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นไม่นานเอ๊ะดูแล้วถ่านไม่น่าจะติดไว้เฮ้ยก็เลยเอาถ่านขึ้นไปวางบนตะแกรงแล้วก็เปิดเตาแก๊สไว้นะครับท่านผู้ชมสรุปคือต้องใช้เตาแก๊สในการปิ้งถ่านอยู่เหมือนเดิมครับท่านสำหรับบ้านผมนี้ก็ไม่รู้จะแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านเดี๋ยวจะเอามาแถลงส่วนดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อคืนนี้ก็ได้ออกมาในรายการขับเฮาส์นะครับท่านผู้ชมทุกวันอังคารใช่ไหมไว้เดี๋ยวอ๋อใช่ครับท่านโดยขออภัยนะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนนอนน้อยนอนเป็นเวลาสี่ชั่วโมงถามทำไมนอนดึกมัวแต่ติดตามเรื่องเหตุเพลิงไหม้นะครับท่านผู้ชมเออก็ต้องขออภัยด้วยหากสลุดสลวนโดยทักษิณฝากถึงประยุทธ์เนี่ยหลังบ่นว่าเหนื่อยมากอะไรของมันนี้แล้วก็งงรัฐบาลอยากเปิดประเทศแต่คงพรกฉุกเฉินไว้ก็ได้มีประชาชนบางกลุ่มนะครับได้ตั้งคำถามว่าเฮ้ยเฮ้ยที่มันตั้งพรกฉุกเฉินนี้กันสกัดม็อบอะไรหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยเศรษฐกิจพังยับประยุทธ์รับมือไม่ไหว อันนี้เขาเขียนมาแบบนี้หรือจะไหวนั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดเดินไม่ค่อยจะไหวนั้นประวิตรครับท่านแล้วก็ณัฐวุฒิใสยเกื้ออีกแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะประยุทธ์อยู่มาแปดปีนึกว่าจะประคองรัฐบาลประคองประเทศแฮ่มัวแต่ไปประคองประวิตรนะครับท่านผู้ชมผมก็โอ้พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์มันมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านวันนี้มาเข้าเรื่องที่ข่าวนี้กันก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้พรรคพลังประชารัฐนั้นเอ้ยหรือว่าประยุทธ์แล้ววะหรือว่าประวิตรแล้วก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยน่าจะเป็นพลเอกประวิตรหรือประยุทธ์นั้นนะครับท่านผู้ชมสักคนหนึ่งนี่แหละได้ออกมาตีปี๊บนะเนี่ยแล้วก็ลั่นว่าจะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียอีกก็ไม่รู้อีทำผือดีครับท่านโดยโอ้โหไปไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ซัดกันเองแล้วของพรรคร่วมรัฐบาลนั้นโดยพลังประชารัฐปิ๊งไอเดียครับท่านเชิญหน่วยรัฐติวเข้มสสเตรียมเลือกตั้งแล้วก็โวสามปีเนี่ยรัฐบาลผลงานทิ้งเพื่อไทยเยอะแล้วครับท่านไปไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้บอกนะเนี่ยโอ้ยบอกว่าของเพื่อไทยนั้นนโยบายใช้ได้แค่แป๊บๆนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เหมือนกับสายลมที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเราต้องติดตามต่อไปครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรส่วนเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นว่าได้มีประชาชนบางกลุ่มนะครับท่านผู้ชมดิ้นเฮือกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบ้างก็บอกว่าเป็นการอวยพรจัดตั้งไอเราเกิดมาชั่วนาตาปีก็ไม่เคยเจอนะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมต้องรอวันเกิดของพลเอกประยุทธ์ของผมก่อนเออถึงจะไปอวยพรมันอีกทีนึงจะได้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้เจอแล้วครับท่านหลังจากที่เพื่อไทยเย้ยพลังประชารัฐเป็นรองมาโดยตลอดนะเนี่ยแล้วก็ไม่หวั่นตั้งมือปราบมารละอ่อนมาทวงการซักฟอกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วเมื่อกี้เกือบจะไปอ่านผิดนะเนี่ยเป็นถ่วงความเจริญอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆฝ่ายค้านไม่กังวลพลังประชารัฐเนี่ยตั้งมือปราบมารละอ่อนอะไรว่าถ่วงการอภิปรายแขวะพลังประชารัฐเป็นรองเพื่อไทยมาตลอดเรื่องตั้งครั้งที่แล้วก็แพ้โวเลือกตั้งอาทิตย์หน้าก็พร้อมนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆจะพร้อมหรือไม่พร้อมนั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยเพราะว่าตอนนี้นั้นข่าวแปลกประหลาดมันมาถึงหน้าจอมือถือผมแล้วครับท่านโดยนายสันติพร้อมพัฒน์ด้วยเฮ้ยโวสามปีผลงานพลังประชารัฐทิ้งห่างเพื่อไทยตรงไหนวะอ่าแล้วก็เย้ยแค่หวือหวาคู่เดียวนะครับท่านผู้ชมโดยหวือหวาคู่เดียวนี้ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไอ้มารดาพลังประชารัฐอะไรโลนโยบายหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมขึ้นราคายางพาราค่าแรงสี่ร้อยยี่สิบแต่ว่าไม่ใช่ปรินามาตราสี่ร้อยยี่สิบนะครับท่านผู้ชมมันนั้นไม่มีหรือสี่ร้อยเจ็ดสิบอะไรนั้นสุดท้ายตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนโยบายหอกนั้นก็หายไปในทันควันกันเลยทีเดียวก็ได้มีการออกมาเนี่ยบอกว่าผลงานพลังประชารัฐทิ้งห่างเพื่อไทยเยอะแล้วแล้วก็บอกว่าอย่าออกตัวหวือหวาคู่เดียวก็หายไปอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยผลงานที่มีนี้ก็มีเยอะนะครับท่านผู้ชมสั่งใช้ห้ามไอ้วะให้ใช้เตาอั้งโล่หรือว่าเตาถ่านแทนเตาแก๊สนะครับท่านผู้ชมหลายอย่างกันเลยทีเดียวแล้วก็ให้เด็ดผักริมรั้วริมสวนอะไรนั่นเนี่ยของหมอทวีสินก็โอ้โหไปไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับท่านโดยผู้สื่อข่าวก็ได้ถามหากพลังประชารัฐเคลื่อนไหวช้ากว่าพรรคอื่นจะซ้ำรอยในสนามกทมหรือไม่ซ้ำรอยสนามกทมหรือไม่นี่ก็คือว่าลุยนะครับท่านผู้ชมแพ้ลุยไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสกก็ได้แค่คนสองคนนะเนี่ยจะซ้ำรอยสนามกทมหรือไม่นายสันติครับท่านซึ่งบอกว่าพลังประชารัฐผลงานเยอะอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถ้าผลงานเยอะนั้นคงจะได้คะแนนเสียงเยอะนะเนี่ยในการเลือกตั้งผู้ว่าแต่นี้โอ้ยก็เยอะถามใครเยอะบอกชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมมันก็ได้บอกว่าเนี่ยบางพรรคการเมืองทำการหวือหวาโครมคามเหมือนฝนตกคู่เดียวแล้วก็หยุดต่างจากพรรคพลังประชารัฐที่ทำมาโดยตลอดทำมาโดยตลอดนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับท่านผู้ชมปราบม็อบหรือเปล่าประชาชนบอกมาไม่มีนะเนี่ยโดยฝนตกคู่เดียวแล้วก็หยุดนะเนี่ยผลงานแค่พัดมาแล้วก็ผ่านไปต่างจากพรรคพลังประชารัฐทำมาโดยตลอดแต่ไม่ได้เขียนว่าทำอะไรนะครับแล้วก็มีโครงการงานสร้างอาชีพโอ้แล้วก็เราไม่ได้ออกตัวช้ากว่าคนอื่นเพราะสสของพรรคลงพื้นที่ตลอดนะครับท่านผู้ชมก็จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดได้หรือไม่นั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเกิดชาติหน้าฉันใดนั้นขอให้ไกลกันไว้เถิดจะดีกว่าอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปส่วนตอนนี้นายสุเทพหายไปไหนหลังจากที่นายสกลทีผู้ที่สุเทพออกมาสนับสนุนนั้นลุยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเนื้อเปื่อยกันเลยทีเดียวในสนามกทมนี้นายสุเทพก็ปัดครับท่าน โดยสุเทพฝากประยุทธ์เนี่ยประคับประคองให้ครบเทอมแล้วก็ไม่พูดอีกหลังสกลทีพ่ายเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นสกลทีเอ้ยตอนนี้อาจจะเริ่มคิดแล้วเว้ยเฮ้ยกูแพ้เลือกตั้งเพราะว่าสุเทพออกมาเชียร์หรือเปล่านั้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมผมไม่คิดแบบนั้นแน่นอนถามเพราะอะไรเพราะว่าเขานับถือกันเป็นอาจารย์ลูกศิษย์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้เปิดสำนักพระกยาจกแต่อย่างใดนะครับหรือว่าสำนักตักมอนั่นก็ไม่มีก็เป็นที่เรียบร้อยครับท่านถามอะไรเรียบร้อยโดยเลื่อนอ่านฎีกานายธาริตเพ็งดิตนะครับท่านผู้ชมอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ ครับท่านผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแจ้งข้อหาอภิสิทธิ์แล้วก็ไอ้เทือกเนี่ยสั่งจุดๆประชาชนนะครับท่านผู้ชมปีห้าสามอะไรทำนองนี้ก็เลื่อนอ่านเป็นครั้งที่สี่แล้วครับท่านโดยฎีกาเเลื่อนอ่านอะไรวะเนี่ยครั้งที่สี่ธาริตกับพวกปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบแจ้งความข้อหามาร์คอภิสิทธิ์แล้วก็สุเทือกนะครับท่านผู้ชมสั่งอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อปีห้าสามนั้นเหตุส่งหมายไอ้นั้นไปไม่ได้ทนายความยันยืนยันว่าอยู่ที่เดิมที่โคราชแล้วก็จะนัดใหม่อีกครั้งเจ็ดกันยายนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ศาลชั้นต้นทำการยกฟ้องไปแล้วคดีนี้สำหรับธาริตเพ็งดิตที่เป็นจำเลยส่วนไอ้เทือกกับอภิสิทธิ์นั้นเป็นโจทย์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่โจทย์ปัญหานะหรือว่าโจทย์รักอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอันนั้นเป็นเพลงเขาไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านก็เป็นการ เฮ้ยเทือกจัดม็อบอีกดิเว้ยเฮ้ยหรือว่าจะอย่างไรนั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมสาเหตุทำไมไม่มีตอนนี้สุเทพรู้สึกว่าจะหุบปากหุบคำไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตัวเองออกมาสนับสนุนสกลทีสุดท้ายลุยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมกูนึกว่ามันจะปรากฏตัวอีกสุดท้ายตอนนี้รายการคุยกับลุงคุยกับแหลดอะไรนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่มันมากมายก่ายกองไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้มาแล้วจ้าถามใครอีกแล้วประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เป็นนักเลือกตั้งอย่างไรให้ชนะได้ยากๆโอ้ยเกือบเว้นวรรคผิดเมื่อกี้นะเนี่ยก็ได้มีปัญหาคลากสังนะครับท่านผู้ชมในการที่แต่งตั้งรองหัวหน้าพรรคคนหนึ่งนั้นแล้วก็มีข่าวอ้าวชื่อหรือว่าอื้อฉาวไม่อาจแน่ใจสุดท้ายก็ไอ้นั้นออกไปนะครับท่านผู้ชมพรรคก็ปัดว่าไม่เกี่ยวแล้วนะกับนักการเมืองคนดังคนนั้นส่วนคุณกรณ์จาติกาวนิชนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการเหมือนกับว่าโดนข้ามหน้าข้ามตาอะไรทำนองนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยออกจากประชาธิปัตย์ไปตั้งพรรคกล้าแล้วก็ได้ออกมาพูดถึงพรรคไอ้กระทรวงพาณิชย์นะครับท่านผู้ชมจี้จุลินอะไรสักอย่างหนึ่งบอกถ้าเกิดทำได้นี้จะลดค่าน้ำมันได้สี่บาทอะไรทำนองนี้ก็โดนจุลินครับท่านผู้ชอบปล่อยรถพุ่มพวงนะครับท่านผู้ชมอดีตนักเขียนการ์ตูนอูดี้อูด้าช่างมันไว้ก่อนสวนกรจติกาวนิชเนี่ยรู้ไม่จริงอย่าพูดหาเสียงต้องมีความรับผิดชอบโดยหาเสียงต้องมีความรับผิดชอบนี้ถูกต้องเลยต้องตบมือให้จุลินนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนที่สมัยเลือกตั้งสมัยอภิสิทธิ์ยังเป็นหัวหน้าพรรคนะเนี่ยหาเสียงต้องมีความรับผิดชอบได้หาเสียงว่าหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาเกรงใจแล้วครับอะไรนี่หมดเวลาเกรงใจใครหมดเวลาเกรงใจพลเอกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นผือครับท่านได้ออกมาแบบนี้โดยหัวหน้าเผ่าคนใหม่ของประชาธิปัตย์นายจุลินเนี่ยสวนกรบอกไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยอย่าพูดแล้วก็บอกว่าหาเสียงต้องมีความรับผิดชอบนะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนก็แห่ถามไม่หยุดยั้งครับท่านถามไปแห่ไปถามที่ไหนบอกในโซเชียลออนไลน์เว้ยเฮ้ยเออตอนเป็นหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะเป็นอย่างไรเฮ้ยไอหัวหน้าพรรคคนเก่าพูดไว้แบบหนึ่งหัวหน้าพรรคคนใหม่มานี่ก็แบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมส่วนคำถามที่ว่านายกรต้องการโยนบาปมาที่นายจุลินเพื่อหวังผลทางการเมืองหรือไม่นั้นจุลินกล่าวว่าไม่ขอตอบเพียงแต่การออกมาวิจารณ์หรือพูดอะไรควรรู้จริงโอ้อย่าไปอ่านเลยครับท่านอ่านทำไมมันเมื่อยปากนะครับท่านผู้ชมเขียนยาวไปเรียงความเลยแล้วก็ถ้าเกิดสมมติท่านไปคุยกับจุลินนั้นเนี่ยจะไปเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมจะไปศรีสะเกษแต่ว่าไม่ใช่ไปไล่หนูตีงูเห่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะต้องอ้อมลงไปสงขลาก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วกขึ้นมาครับท่านโดยถามสี่ต่อแปดนะครับท่านผู้ชมพูดไปสองไพเบี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจไปไหนมาสามวาสองศอกแล้วอาจจะได้ยินจากพรรคพรรคนี้ก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้ทั้งนายสุเทพทั้งนายเสรีวงษ์มณฑานี้เดี๋ยวโดยเสรีวงษ์มณฑายังไม่หายไปนะครับท่านผู้ชมแต่ได้ออกมาติติงชัชชาติสิทธิพันธ์บอกว่าทำอะไรเนี่ยควรจะ พอดีนะเนี่ยไม่ควรอะไรโปรโมทอะไรเกินเลยมันจะดูเฟกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือเหมือนกันครับท่านแล้วก็โวว่ารัฐบาลเนี่ยมีผลงานเยอะกว่าพรรคเพื่อไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับพลังประชารัฐนั้นก็ไม่รู้จะโอ้พูดยังไงต่อไปดีถามเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้ลงคลิป TikTok ไปนะครับท่านผู้ชมคลิปแลมโบ้นั้นสุดท้ายยอดวิวไป สี่หมื่น กว่าแล้วก็โดนลบครับท่านเซ็งกันไม่ตามตามกันเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพิ่งลงได้คลิปที่สามก็ไปซะแล้วก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้อึ้งเลยถามว่าอึ้งอะไรบอกไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยโดยคำตอบประยุทธ์หลังถูกถามปมโฮปเวลออกลงทวงเงินไว้เฮ้ยรัฐบาล สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ปัดตอบไว้เฮ้ยออกลงทวงมาออกลงทวงนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าออกลงเป็นเทพนมลงจำปานั้นไม่ใช่โดยโฮปเวลครับท่านออกลงทวงเงินรัฐบาล สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านแล้วก็ยอดคมนาคมชี้แจงแล้วไม่ตอบหลังถูกถามภูมิใจไทยพูดเรื่องปรับครม.หรือไม่อย่างไรนั้นยังไม่มีคำตอบนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ไหว้สวยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถามว่าใครเหรอจ๊ะกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พ่อของเธอนั้นได้ทำการอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับป่านะครับท่านผู้ชมจนโดนออกหมายจับสุดท้ายมามอบตัวเมื่อวานเออหรือว่าวันนี้แล้ววันนี้น่าจะเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมทนายความเตรียมเงินไปห้าแสนแต่ศาลก็ให้ประกันตัวเป็นเงินหกแสนบาทนักสื่อข่าวผู้สื่อข่าวก็ได้ไปถามกนกวรรณเป็นไงบ้างวะเนี่ยก็ทำการไหว้แบบสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปัดเที่ยตอบคำถามครับท่านโดยไม่รู้ไม่รู้อีกแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจอาจจะกลายเป็นพลเอกประวิตรสองหรือไม่นั้นก็ยังไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมมันก็ยังคงอีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้พนะท่านคุณหมอวรงค์นั้นผมก็ยังตามหาไม่เจอหาไม่เจออะไรหาไม่เจอนะเนี่ยหมอวรงค์ออกมาบอกว่าประชาชนทั้งหลายเนี่ยหรือว่าใครบางกลุ่มนั้นอาจจะต้องเกรงหมอวรงค์เป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมเกรงนะครับท่านถามกรณีอะไรกรณีเอาค่าน้ำมันออสซี่ออกมาเผยอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้จะไปอย่างไรต่อดีจริงๆครับท่านส่วนประยุทธ์ก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยน้ำมันยังถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะถูกหรือมันจะแพงได้อีกนานแค่ไหนนั้นไม่อาจบอกได้ครับท่านที่แน่ๆนั้นซัดกันเองแล้วประชาธิปัตย์ก็ได้ฟาดกลับไม่หยุดยั้งพลังประชารัฐยอมเสียมารยาทแล้วก็ซัดสุพัฒนพงศ์นะครับบริหารล้มเหลวโดยสุพัฒนพงศ์นี่มันเป็นรัฐมนตรีคลังหรือว่าพลังงานแล้ววะเนี่ยไม่แน่ใจแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะมีรัฐมนตรีที่โลกลืมอยู่คนสองคนก็เล่นอีบีข้ามผ่านไปก่อนส่วนเมื่อวานนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ทำงานดิบทำงานดีนะครับท่านผู้ชมสลิ่มลอดช่องก็ได้แล่นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจ แล้วก็ได้บอกว่าที่เซ็นทรัลเวสเกตหรืออะไรสักที่หนึ่งนะเนี่ยน้ำท่วมเฮ้ยทำไมมาเป็นแบบนี้ได้ก็สงสัยผู้ว่าอีกจังหวัดหนึ่งคงจะต้องงงนะครับท่านผู้ชมอาจจะกำหมัดกำมือแล้วหรือเปล่านั้นต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยมีกรณีเปรียบเทียบระหว่างคุณชัชชาติกับคุณประยุทธ์อย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมคนหนึ่งตื่นเช้าเร็วเอ่อลงพื้นที่แม้กระทั่งเมื่อวานเหตุไฟไหม้นั้นก็ยังคงไปดูแลปัญหาประชาชนนะครับท่านผู้ชมส่วนวันนี้ประยุทธ์ก็โผล่มาแล้วครับท่านฝากความห่วงใยอะไรประมาณนี้ส่วนดรส้มเออใครแล้วอดีตรองนางสาวไทยอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์นั้นก็ได้ออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ก็ไม่อาจแน่ใจอีกแล้วโดยคลิป TikTok โดนลบเลยทำให้ลวนเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนนางปารีณานั้นก็ได้ออกมาบอกศาลจะสองมาตรฐานก็โดนสวนกลับไปนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ศาลสองมาตรฐานนะเนี่ยบอกว่าทำไมเอ๋ปารีณาโดนคนเดียวอะไรแบบนี้อีกคนนึงก็โดนเสียบบัตรแทนกันตั้งเป็นกรรมาธิการได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม